สวัสดีจ้า พี่น้องจ๋า มาจ้า มาสับหมูซอยยายจ้ะ วันนี้ทำหมูกรอบอีก5 กิโลนะคะ จ้ะ อันนี้สับแล้วนะคะ สับแล้วค่ะ ชิ้นละโลกว่านะคะ3 ชิ้นนี่5 กิโลค่ะ มาเด้อ มาสับซอยยายติ๋วเด้อค่ะเด้อ สับแล้ว แล้วก็ไป แช่น้ำส้มนะคะ แช่น้ำส้ม แล้วก็ทาเกลือจ้ะ สูตรเร่งด่วนนะคะ แล้วก็ทาเกลือ ทาเกลือแล้วก็อบจ้ะ อบเตาอบนะคะ มาเด้อ มาซอยยายติ๋วจ้า พี่น้องจ้า ต้องปีนนะคะ สับมา นี่จ้ะ ก็จะเห็นหน้าหน่อยๆนะคะ <laughs> หน้าสดๆจ้ะ นวดแป้งไปแล้วหัวหนึ่งค่ะ ตอนนี้ก็มาสับ ต้มแล้วก็สับจ้ะ สับเยอะเท่าไหร่ยิ่งพองเยอะนะคะ ยิ่งสวยค่ะ บ่ต้องย่านเจ็บเด้อค่ะเด้อ สับเลย สับไปเลย นี่ เอาทั่วๆเลยจ้ะ นี่ เสร็จแล้ว โอ๊ยโอ๊ยแม่หลวง นี่ยังซ่อนนี่อยู่เด้อ อันตกก็ตกไปจ้ะ เสร็จไปแล้ว2 ชิ้นนะคะ จ้ะ อันนี้ไม่ได้พลิกเลยค่ะ อันนี้ไม่ได้พลิกเลย เป็นสามชั้นที่งามมากๆเลยจ้ะ อันตรงนี้ตรงใต้นมจ้ะ เนื้อจะเยอะค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ไปหาเมืองน้ำส้มก่อนจ้ะ น้ำส้มสายชู เฮาสับแล้วนี่ต้องเอาทั้งนี้ลงเลยจ้ะ โอ้ยยายติ๋วยืนโดนบ่ได้ นี่ ต้องเอาทั้งหนังลงค่ะ นี่ค่ะ เนื้อเยอะมาก อึ๊บ นี่ เห็นปะคะ เราก็จะเอาน้ำส้มใส่เลยค่ะ แล้วเราก็จะยกอย่างนี้จ้ะ ให้หนังเนาะค่ะเนาะ ให้หนังมันดูดน้ำส้มเข้าไปนะคะ โอ้ย ยาวแล้วจ้ะ ยาวแล้ว ยายติ๋วก็อยากให้เห็นทุกขั้นตอนเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็คือการหมักนะคะ ต่อไปก็จะไปใส่ไอ้นั่น ก้อนนี่นี่ อันนี้ใต้นมด้วยจ้ะเด้อนี่ ใต้ราวนมจ้ะ จะเป็นสามชั้นที่เนื้อเยอะที่สุดค่ะ นี่นะคะ จ้ะ เฮาก็เอาซ้อนงัดขึ้น โยกโยกเพิ่นจ้ะ โยกโยกเพิ่นนะคะ เสร็จไปแล้วหนึ่งค่ะ แช่ก็ประมาณ 10 นาทีแล้วค่ะเด้อ จ้ะ ก็อย่างนี้ก็โอเคแล้วเนาะ แม่ติ๋วขอจบคลิปเด้อค่ะ เดี๋ยวแม่ติ๋วก็จะหมักไว้ เดี๋ยวตอนอบตอนหมักแม่ติ๋วจะเฮ็ดคลิปเรียวให้เบิ่งจ้ะ คลิปสั้นเนาะค่ะเนาะ หน้าก็บ่ได้ทาอันหยังเด้อ อาบน้ำแล้วก็คือเฮ็ดเวียกเลยค่ะ ปูน ถ้าเทื่อมื้อใดแม่ติ๋วไลฟ์ วันนี้แม่ติ๋วอาจจะไม่ได้ไลฟ์นะคะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกรักทุกไลค์ทุกกำลังใจค่ะ ที่มาทำ จ้า บ๊ายบายจ้าทุกคน เลิฟๆ นะคะ